แฟนพันแท้
อ่าต้องชกอย่างนี้แหละครับจะได้ใจพี่น้องแฟนมวยต่อยครับ
เอาครับดูครับ
พี่โต
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้
โดนแล้ว โดนแล้วครับขอเสียงลงมาเลยครับ
นับแล้วครับ สี่ห้าหก
เข้ามุมกลางเจ็ดแปด
เจ็ด แปดครับ
โดนแล้วจ้าโอ
โอ้
้
ระฆังช่วย
คุณพระระฆังช่วยได้เวลา
โอ้
บูแหลกได้เวลาบูแหลก
เอาคืนครับ
เอาครับได้เวลาเอาคืนครับเอาศอกมา ดูครับ
ให้มันรู้ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยกที่แล้วพลาดครับเอาครับจิ้มหมัด
มาดิ
ให้รู้กันไปเลยครับว่าใครแน่กว่า
ตอนนี้
เขาบอกยกสองผมพลาดครับ
โอ้ต่อยหมัดต่อยลำตัวครับแข้งซ้าย มาครับตอนนี้ใครดีใครอยู่เจ้าครับหักลงไป
โอ้
โอ้ตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับงัดศอก
ไม่เป็นไรครับไม่นับ ลุกขึ้นมาได้
หมัดมา
โอ้
อัดกันต่อ
ต่อยหมัดคืนหมัดมา
โอ้
ยางกันฟันจะหลุดแล้ว
ซับ
ตัดศอก
ดูครับจะทำอะไรต่อต่อยหมัด
เอาละครับ
ต่อยหมัด
เอา ต้องเอานับคืนให้ได้ครับต้องเอา
ต่อยมาต่อยไปต่อยมา
คู่ คู่ดูเดือด
ต่อยไปต่อยมาจับจับคืน
ล้างผลาญ
งัดศอกมางัดศอก
โอ้
ใครจะหล่น
ไป
ใครดี
ศอกมาศอกไป
ใครหล่น
ใครอยู่ ใครอยู่ หัว
สุดท้ายเป็นยังไง
มาหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่ โอ้โห
เอาละครับเอาครับมาเลยครับ
งัดศอก
โอ้ย
มาเลย
ศอกไป
ท่าน
ใส่กัน
ซับศอกจับคืนจับไป
ใส่กัน ใส่กัน
โอ้วันนี้ถอยเป็นวันแรกครับเพชรสำโรง
โอ้
ใครจะเพชรกว่า
อ้าวครับดูครับเสียบมา
ใครจะเพชรกว่า
โอ้โห
เสียบ
กัน
โอ้โห
ไป
ท่านที่เป็นโรคหัวใจต้องระวังด้วยนะท่านที่เป็นโรคหัวใจ
งัดศอก งัดศอก
อ่าเป็นเรื่องหัวใจเอาปิดตาได้ครับฟังเสียงอย่างเดียว
โอ้หมัดดูครับเสียบมาจับศอกอีกที
โอ้
โอ้โดนเหมือนกันครับจับอีกที
อ้าว
ไม่มีใครยอม
จับมา
นี่ยกสามครับ
ใคร
เอาครับดูครับ
นี่ยกสาม
ต่อยมัด
ชกอย่างนี้แล้วครับถึงจะได้ใจพี่น้องแฟนมวย
โอ้
เอาละ
ต่อยหมัดมา
ยังไม่หยุดครับ ยังไม่หยุด
โอ้
โอ
เสียบมา
้
มา
เสียบไปเสียบไป
โอ้
วัดกันไปเลยครับ
งัดศอก
เอา
วัดกันไปเลย
เอา
ไผเป็นไผ
โอ้รุ่งราวีวันนี้หัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับตอนนี้
ตีได้ตีไป ใส่ได้ใส่ไป
เจอด่านหินแล้วครับวันนี้รุ่งราวีแต่ว่า
อ้าว
แม้ว่าจะโดนนับแปดไปแล้วแต่สู้ครับ ยังไม่ยอม
ไม่หยุด
หมัดมาครับจับ
อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุด
มาดิคุณก็หมดผมก็หมดอยู่ที่หัวใจ
เอาละครับ
อยู่ที่หัวใจ
โอ้แกลืมเข่าไปซะแล้วครับรุ่งราวีอ้าวโดนลำตัว
อุบลกับนครศรี
โดนลำตัว
จุกหรือเปล่า จุกหรือเปล่าครับ
เอา
โอ้
เอาเอา
ยังไม่จุกเอาใส่กันต่อ
โอ้โดน
โดนเหมือนกันโดนแล้วเพชรสำโรงโดนครับ
เอาครับ อ้าวเพชรสำโรง
โอ้ โอ้ฟางหินทั้งคู่
ปลายยกแล้วครับปลายยกแล้ว
ออกมาผ่อนหน่อยหายใจหน่อย
อัดกันต่อครับ
เอาเข่าเข่าเข่าเข้าไป
อัดกันต่อไป อ่าอ่า ให้น้ำให้น้ำ
คุณหารเวสันอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ
ชมมวยกันต่อครับ ชมมวยกันต่อ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าคู่นี้แล้วครับ
โอ
ต่อไป้นี้
ตอนนี้ครับอ้าวครับดูหน่อยครับ
เพลงเข่าจะเกิดขึ้น
โด น โอ้เจอมวยไทยเจ็ดสี
ความหนักหน่วงความกดดันนั้นน่าจะอยู่ที่รุ่งราวีเพราะโดนนับนะครับ
โอ้ดูครับ
เพชรสำโรงก็ต้องโต้ต้องเถียงไว้ทุกเม็ดทุกดอกแล้วครับ
โอ้อ้าวครับ
นี่ฮะ
มาครับข่าวตีมาตีไป
แก้ เป็นการแก้เข่าของ
แก้ดีครับแก้ถูกต้องแล้ว
เอาครับ
เอาเอา
โอ้ยังครับยังไม่พอครับ อ้าวลากตี อ้าวลากแขนมาเสียบเสียบคืนเสียบไปต่อยหมัด
โอ้ลูกนับที่โดนนับนี่มันค้ำอยู่นะครับ
เออ
ฉะนั้นรุ่งราวีต้องเร่งมากจริงๆ
โอ้ ต้องทำให้ท่วมให้ถึงเลยแหละครับ
ตรงนั้นถอยครับ เพราะว่ารุ่งราวีแกไม่ถอยครับอ้าวตอนนี้เพลงข่าวครับ
อ่า ก็ เหตุที่ว่าได้นับแปด
ตีตีมาตีไป
ได้ลูกใหญ่ครับ รุ่งราวีใหญ่มากสูงมาก
ตีเข้าไปครับ คนละทีวงในเข่ายัด้ไส้
โอ
เข่ายัดไส้
ก็ตีสู้กันแล้วครับ
อ้าวระวังเชือกระวังเชือก กรรมการให้โอกาสครับเพราะว่าแลกเพลงเข่า แต่ว่าอย่าไปจับเชือกครับ
ต่อไปนี้ พิสูจน์กันที่ความฟิตความแข็งแรง
โอ้ได้ใจเลยครับเอาเดินต่อครับ ดูครับ
เดินต่อครับคนที่โดนนับต้องเดินไม่ไม่เดินไม่ได้ครับ
โอ
โอ้้ลงไปอีกแล้วครับเพชรสำโรง
ไม่ใช่ไม่มีโอกาสแล้วครับ
เอาครับตอนนี้
รุ่งเรามีโอกาสแล้วครับ
ดูครับดูครับจะทำยังไงต่อครับลากมาลากมา
อยู่ที่ ทั้งคู่เลยครับ
ตีเข้าไปครับวงในโดนอุ้มโดนอุ้มแต่ยังตีได้ครับตีเนี่ย
โอ้เดียวไม่พอซะแล้วครับมวยคู่นี้ครับ ดูครับ
โอ้โห
โอ้ อ้าวครับตีแล้วครับสามเมตรครับตรงนี้ว่าต้องระวังครับเรื่องเชือก ไม่เอาเปรียบกันครับหมุนครับหมุนครับหมุนครับแหมอย่างครับโอ้ยลากมาลากมาตีกลางหลัง
อ้าวกด โอ้ โอ้โห
โอ้โหสงสัยไฟเดียวไม่พอซะแล้วครับอย่างนี้โอ้ดูนะครับลดแล้วครับ
ยัง ยังมี
อ้าว
ก็บุญจินนาจิน จัดกับ คุณสมชายจินนาจินครับ ยกสุดท้าย
ก็ยังต้องเร่งครับเกมนั้นบังคับมาที่รุ่งราวีอยู่แล้ว
ทั้งสองฝั่ง
โอ้โห
มีความพยายามนะครับ
เกิดได้นับคืน
ลุงระวีมีความพยายาม เพราะว่าโดนนับ้นี่ครับ
โอ
เออเราดูครับ
โอ
อาวุธออกตอน
้ ไม่ว่าแพ้หรือชนะวันนี้ โอ้โหดู โอ้ ถ้าไม่ถ้าไม่โหนเชือกนี่ก็หงายท้องหมด
งานหนักครับไม่ใช่งานง่ายเลยครับ
มีความตั้งใจสูงนะครับฝั่งของรุ่งราวี เพราะว่าโดนนับก็พยายามจะไล่
โอ้โดนครับโดนครับตอนนี้มาแล้วครับ
พยายามจะไล่ขึ้นมานะครับ
โอ้โดนนับแปดในยกที่สองครับ
ลุ้นกันแล้วครับว่าทันไม่ทันครับ รับมากก็ไม่ดีนะครับเพชรสำโรงถึงแม้ว่าจะได้นับ
ก็พยายามใช้ความเก่าแล้วครับ
แต่ว่าใจสู้เกินร้อยจริงๆครับรุ่งราวี
หัวใจหัวใจเพชรนะครับ
ครับ เอาครับนานๆครับเราจะได้เห็นเพชรสำโรงแกถอยครับ
รับรับมากก็ไม่ดีจริงๆนะครับ
จุดแปรผันอยู่ที่ลูกนับอย่างเดียวแล้วครับคู่นี้ฮะ
มีโอกาสจะเจอกันแน่ครับในอนาคต แต่วันนี้ดูก่อนครับสุดท้ายแล้วจะจบแบบไหน เพื่อความบันเทิงของแฟนพันธ์แท้ทั้งหลายเราเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบห้าล้านท่านนั่งชมอยู่หน้าจอโทรทัศน์
แล้วก็ไม่น่า
โอ้ตอนนี้มาผ่อนแล้วครับรุ่งราวีเอาครับยังมีเวลาครับลุยต่ออีกหน่อยครับ
เพชรสำโรงเองก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่แล้วนะครับดูสเต็ปก็พอ
ก็สมสมรัก
รุ่งราวี ทำมาเต็มที่แล้วครับยกสามยกสี่
ท่านผู้ชมครับ ขอเสียง ขอเสียงปรบมือให้มวยคู่นี้ดังๆเลยครับ ท้ายที่สุดครับ เพชรสำโรงลูกผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับ